สวัสดีครับพบกับผมครัวเก้ายอดคือเก่าครับมื้อนี้ มื้อนี้นะครับเนอกที่พาพี่น้อง อ่ามาเบิง มาทดสอบ จากที่ผมเคยพาพี่น้อง อ่า ทำการ เฮ็ดตั้งค่าเนาะพี่น้องตั้งค่าให้มัน ให้วิทยุสื่อสารอ่าวีฟง ยู วี ห้า อาร์ นี่ รับได้ส่งได้สองย่านพร้อมๆกัน ที่ที่ผมอ่าตั้งค่าให้เบิ่งไปแล้วในในคลิปที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผมที่พาพี่น้องมาทดสอบพี่น้องทดสอบว่า แต่รอบก่อนเนี่ยผมตั้งค่าคือแต่บ่บ่ได้ทดสอบนะพี่น้องเนาะบ่ได้ทดสอบพี่น้องเบิ่งว่ามันเฮ็ดได้อีหลีบ่ ก็มีพี่น้องหลายคนแหละครับที่ที่ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปคลิปนั้นอยู่บอกว่าโอ้หาคลิปตั้งโดนตั้งดี บ่มีผู้ใดสอนว่าซั่นเห็นคลิปนี้เออมีประโยชน์ผมก็เลยเอาหยิบตัวนี้มาเฮ็ดอีกเบิ่งอีกเทื่อนึงแล้วก็ที่มาทดสอบเบิ่งพร้อมว่ามันรับส่งได้บ่รอบก่อนบ่ได้บ่ได้ทดสอบนะพี่น้องเนาะอันดับแรกพี่น้องผมที่ทำการเปิดเครื่องตัวนี้ผมผมตั้งไทยเด้อพี่น้องเด้อ คือสามตัวนี้ สองสองตัวนี้สองตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ใส่คนละความถี่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ใส่สองสองเนาะพี่น้องตัวนี้ใส่สองสามเนาะพี่น้องเนาะส่วนตัวนี้ผมตั้งค่าไว้แล้ว ตั้งตั้งตั้งหมายเลขใส่มันแล้ว บ่ฮู้ว่าตัวตัวใดขึ้นตัวยังตัวตัวนี้ สองสี่หกสองสองสองศูนย์นี่น่าจะเป็นของต้นตัวข้างขวานะพี่น้องเนาะ ไอตัวข้างล่างสี่หกสองสามสองศูนย์นี่น่าจะเป็นข้างซ้ายแล้วผมทดสอบมึง งานบ่
Power on.
อ่าเปิดเครื่องมา
Two.
อ่านี่คือสองสองพี่น้องมันบอกทู่นี่ อันนี้ ตัวนี้เป็น
Power on. Three.
เออตัวนี้ที่เป็นสองสามนะพี่น้องเนาะเอาที่การพี่น้องตอนนี้คือมันรับส่งใน ในยานเดียวเลยพี่น้องมันจะรับส่งในเครื่องเดียว นั่นแหละเห็นป่ะพี่น้อง นี่คือรับส่งในเครื่องนี้เครื่องเดียวเครื่องนี้จะบ่ติดเด้อพี่น้องสังเกตเบิ่งไฟเด้อครับ ทดสอบทดสอบเนี่ยพี่น้อง รับได้เครื่องเดียว ตัวนี้ถึงเขาจะกดมันก็บ่มันมันจะบ่ติดพี่น้องมึงเด้อถึงเขาจะกดก็บ่ติด ทดสอบทดสอบมันก็บ่ติดพี่น้อง ทดสอบทดสอบบ่ติดครับมันมันใกล้กันมันดูดจับจับไปเลย มันใกล้กัน สัญญาณมันดูดกันซื่อๆอ่ะถ้าเขากดตัวนี้พี่น้อง นะติดเลยพี่น้อง ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ มันดูดพี่น้องมันอยู่ใกล้กันมันดูดอ่ะบาดนี้ผมสิพาพี่น้องมามาเฮ็ดเบิ่ง จากคลิปที่แล้วที่ผมสอนไปแล้วพี่น้องว่าเฮ็ดจังไดเพราะเขาได้เลขขายมาสองตัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะให้เขากดนี่พี่น้องเขามองเขาการตั้งโค้งตั้งค่าเขาบ่ต้องเฮ็ดอิหยังมันมากมายพี่น้องทางลัดไปเลย อ่ะกดเมนูพี่น้องเฮ็ดตามผมเด้อครับเด้อ
Menu.
แล้วกดไปเลขเจ็ดคือเมนูที่เจ็ดอ่ะ มันจะขึ้นตัวนี้พี่น้องกดเมนูอีกตัวนึง
Dual standby.
แล้วกดลูกศรขึ้นหรือลงก็ได้พี่น้องให้มันเขียนว่า on พอกดว่า on แล้วเขากดยืนยันพี่น้อง confirm
Confirm.
แล้วก็กดออก แค่นี้พี่น้องเขาสังเกตเบิ่งมันจะมีตัว S เห็นไหมครับจะมีตัว S ขึ้น ขึ้นข้างบนบนหัวอ่าวันที่นี้มันจะรับส่งได้ทั้งสองอ่าเครื่องแล้วพี่น้องอ่าทดสอบเบิ่งเด้อบัด ผมจะเอาสองเครื่องนี้กดเด้อพี่น้องเด้อ ผมจะกดเครื่องนี้ก่อน สังเกตว่าได้บ่พี่น้องเบิ่งเด้อพออยู่สอบเบิ่ง
ทดสอบทดสอบ
เนี่ยต้นต้นนี้บ่ติดเด้อพี่น้องเพราะว่ามันคนละเลขกัน คนละตัวกัน อ่าสังเกตเบิ่งลูกศรเด้อบัดสังเกตเบิ่งลูกศร ลูกศรทางหน้าพี่น้อง
ทดสอบทดสอบ
เนี่ย คือ คือได้ ได้ได้ได้เครื่องนึงแล้วได้ย่านนึงแล้วอ้าวเฮาสิลองตัวนี้พี่น้องตัวนี้สิบ่ติดพี่น้องแต่ที่ตัวนี้เพราะตัวนี้รับสองย่านสองไอ้สองคายไปแล้วตั้งค่าไว้แล้ว เด้อพี่น้องเด้อกด อ่ะคือเขาพี่น้องอ่ะทดสอบ
ทดสอบทดสอบ
ดูดดูดพี่น้อง
ทดสอบทดสอบ
อ่ะมันอยู่ไกลมันดูดนะพี่น้องเนาะ นี่คือรับส่งได้สองย่านนะพี่น้องพอเฮาสิใส่ตัวนี้พี่น้องพอสิใส่ตัวนี้ปุ๊บ พอสมมุติว่าตัวนี้บ่เข้ามานะพี่น้องเฮาสิบ่เฮาก็บ่ได้ตัวนี้
ทดสอบทดสอบ
สังเกตเบิ่งตัวนี้สิบ่ติดพี่น้อง
ทดสอบทดสอบ
ให้สังเกตเบิ่งลูกศรเด้อพี่น้องเด้อคัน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 ตัวนี้ย่านข้างล่างนะพี่น้องนะมันลูกศรนี่มันกลาง เห็นบ่พี่น้องสังเกต สังเกตเห็น ถ้าเฮาที่ใส่ถ้าเฮาที่ว่าหาเครื่องนี้พี่น้องคืออีกย่านหนึ่งก็คือปุ๊บเฮาก็กดกดตัวนี้พี่น้องตัวไอ เอ บี นี่ A ตับ B นี่กดลงมาปั๊บเฮาก็เว้า
ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ
เนี่ยประมาณนี้พี่น้อง กันเฮาสิใส่ย่านใดเฮากดกดลูกศรแล่นขึ้นแล่นลงพี่น้อง กดลูกศรแล่นขึ้นแล่นลงได้นี่คือผมมาทดสอบพี่น้องเบิ่งแล้วนะครับเนาะในคลิปนี้ อ่าเพื่อคลายปัญหา คลายข้อสงสัยเนาะพี่น้องว่าอ้าว ที่คลิปที่แล้วเฮ็ดนั่นมันเฮ็ดได้อีหลีบ่บ่ได้คือบ่ทดสอบให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นว่ามันรับส่งได้สองคืนสองย่านอีหลีบ่ในคลิปนี้มีคำตอบแล้วนะครับพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดมักคลิปนี้นะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปพี่น้องพบกันคลิปหน้าผมพาพี่น้องเพนหยังสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ